สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็วันที่ 15 เมษายนนะคะ 2565 นะคะ ตอนนี้เดียก็ มาเที่ยวทะเลนะคะ เป็นวันหยุดเนาะเราก็จะต้องชาร์จพลังให้ตัวเองกันนะคะ ก็มาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ วันนี้ก็จะกลับแล้วแหละนะคะ ซึ่งตอนนี้ลูกก็ไปเล่นน้ำอยู่ เราก็เลยได้โอกาสในการที่จะมาอัดคลิปนะคะ คุยกับเพื่อนๆ ก็ค่อนข้างหน้าสดหน่อยนะวันนี้ <laughs> เพราะว่าตั้งแต่เช้ายังไม่ได้แต่งหน้านะคะ ทีนี้ค่ะก็สิ่งที่จะมาชวนคุยก็คือมาชวนเพื่อนนะคะ ทบทวนเป้าหมายชีวิตนะคะ แล้วก็ progress ต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับในเรื่องของการตั้งเป้าหมายไว้ตั้งแต่ต้นปี 2565 ว่ามาถึงวันนี้แล้วเนี่ยค่ะ เรา สร้างสิ่งเหล่านั้นให้เกิดขึ้นแล้วอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งสำหรับตัวเดียเองนะคะ ก็ได้ตั้งเป้าหมายไว้เล็กๆน้อยๆค่ะ ในแต่ละปีนะคะ โดยเวลาที่จะถึงปีใหม่เนี่ยเดียก็จะกำหนด เป้าหมายหรือว่าสิ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นนะคะ โดยการแบบเขียนลงใน Facebook อย่างของตัวเองของปีนี้ค่ะ ก็เขียนถึงในเรื่องของ การ มีความสุขเนาะแล้วก็ balance ชีวิตให้ดีขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานแล้วก็การให้เวลากับครอบครัวนะคะ เพราะว่าตอนปี 2564 เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่า ด้วยความที่ย้ายงานมาที่ใหม่ด้วยอะค่ะได้ปีกว่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็งานก็ค่อนข้างที่จะยุ่งแล้วก็เราเองก็เป็นคนค่อนข้างบ้างานนะคะ จริงๆก็คือใส่ใจในรายละเอียดของงานนั่นแหละนะคะนั้นก็เลยทำให้เราแบบว่าอาจจะมี moment ที่มันแบบ จริงจังกับงานจนบางทีก็ ลืมให้เวลาทั้งที่เป็นเวลาที่ควรจะให้กับครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วในปี 2565 ในประเด็นในเรื่องของเวลาให้ครอบครัวตรงนี้เดียก็ balance ตัวเองลงโดยแบบว่า พยายามจัดการเวลาให้ดีขึ้นนะคะ จัดการเวลาให้ดีขึ้นอย่างไรนะคะ ก็คือแบบ ทำงานในเวลางานให้เต็มที่เนาะคือโดยเวลางานปกติจะ 8 ชั่วโมงใช่ไหมคะแต่ว่าตอนเช้าเดียเองก็ต้องใช้เวลาเดินทางแบบ 2 ชั่วโมง <laughs> ประมาณนะคะชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงแล้วก็ตอนเย็นอีกประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ เสียเวลาตรงนี้ไปเยอะอะนะคะร่วมกับลักษณะของงานมันก็ไม่ได้จบในชั่วโมงงานเนาะมันยังมีสิ่งต่างๆที่ ให้ต้องทำอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะเดี๋ยวก็ปรับโดยการที่แบบใช้ช่วงเวลาของการขับรถอะค่ะในการศึกษาหาข้อมูลหรือว่าหาความรู้สำคัญๆนะคะหรือหาวิธีการต่างๆที่จะทำงานให้มันดีขึ้นในช่วงของการขับรถอันนั้นคือสิ่งที่เดียเอามาใช้เนาะแล้วก็พอกลับไปถึงบ้านเนี่ยก็คือพยายามใช้เวลากับลูกนะคะแล้วก็พอส่งเขาเข้านอนเสร็จวันไหนที่แบบไม่เหนื่อยมากเกินไปก็จะลุก ขึ้นมาเพื่อจัดการกับงานหรือธุระที่ตัวเองจะต้องรับผิดชอบนะคะส่วนในแบบวันเสาร์อาทิตย์อะนะคะก็จะใช้เวลาแบบตื่นแต่เช้าเอาแล้วก็มาเคลียร์งานหรือว่ามา อ่านหนังสือในเรื่องของการพัฒนาตัวเองหรือมาฟัง Audio Books ต่างๆนะคะ อันนี้ในเรื่องของ step ของการให้เวลางานกับเวลากับครอบครัวนะคะ ก็คิดว่าใน 4 เดือนที่ผ่านมานะคะของ ปีใหม่นี้จนมาถึงปีใหม่ไทยก็ค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะคะ อย่างที่ 2 ก็คือในเรื่องของการ ทำอะไรใหม่ๆค่ะ พัฒนาตัวเองเสมอนะคะ ก็จริงๆก็ไม่ได้ตั้งว่าจะต้องทำอะไรบ้างเนาะ แต่ว่าในปีนี้ก็อย่างเช่นได้เรียนรู้ในเรื่องของการแบบทำ Photoshop นะคะ การแต่งภาพ การแต่งวิดีโอ แล้วก็การตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวเองค่อนข้างจะสนุกกับมันมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น skill ที่คะ
ทำอะไรอยู่ เมื่อกี้มันลงสระใหญ่นะ
อ๋อเหรอ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยว ไปเล่นต่อหรือไงคะ
เล่นต่อสนุกมาก
โอเค เดี๋ยวมีเวลาเล่นอีกประมาณ 15 นาที
ไม่เขาอยากให้มาดูเขาหน่อยเขากล้าลงตรงนี้แล้ว
อ๋อ ขออัดคลิปก่อนยังไม่เสร็จ <laughs> ลูกชายมาถึงไหนแล้วคะ อ๋อ ถึงในเรื่องของการตัดต่อคลิปต่างๆเนาะ ก็จริงๆคือประโยชน์มาเพื่อที่จะแบบว่า ทำคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆดู แล้วก็จริงๆใช้สำหรับในเรื่องของทางการทำสื่อทางการศึกษาด้วยนะคะ ซึ่งจะบอกว่าตรงนี้คือ โอ้ สนุกมากๆเลยในเรื่องของการตัดต่อคลิป แล้วก็การแต่งภาพ การตัดต่อ ในสิ่งต่างๆนะคะ ซึ่งโอ้ happy สุดเลยนะคะ ทีนี้ ค่ะ อย่างที่ 3 เนาะ อย่างที่ 1 คือเป็นในเรื่องของการแบ่งเวลาให้กับครอบครัว แล้วก็ manage ในเรื่องงานเนาะ อย่างที่ 2 ก็คือการทำทักษะใหม่ๆนะคะ ก็คือในเรื่องของการได้เรียนรู้ในเรื่องของการตัดต่อคลิป แล้วก็ใช้เทคโนโลยีต่างๆ เพื่อทำ สื่อการสอนนะคะ แล้วก็แต่งภาพสวยๆของตัวเองนะคะ ที่เห็นแบบช่วงนี้ภาพสวยๆวิดีโอสวยๆ ก็คือมาจากฝีมือเดีย ที่ลองทำเองนะคะ ซึ่งก็สนุกสนานมากเลยนะคะ อย่างที่ 3 ค่ะ สิ่งที่เดีย ตั้งไว้กว้างๆนะคะ ก็คือในเรื่องของการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วในเรื่องของระดับการใช้ภาษาอังกฤษของตัวเอง คิดว่าอยู่ในระดับกลางๆ คือสามารถที่จะสื่อสารได้นะคะ แล้วก็อ่านได้เข้าใจ แล้วก็ จุดที่จะต้องพัฒนาต่อก็คือในเรื่องของแบบหลักของ grammar อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องพัฒนา ให้มันดีขึ้นเนาะ ให้มันเข้าใจมากขึ้น แล้วก็พยายามที่จะใช้ให้เป็นธรรมชาติมากขึ้น ซึ่งสิ่งตรงนี้ก็คือเป็น ตอนต้นปีเนี่ยก็ตั้งไว้เป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร กว้างๆนะคะ โดยยังไม่รู้ทิศทางเลยด้วยซ้ำว่าตัวเองจะพัฒนาไปทางไหน แต่ทีนี้พอโอกาสมันเข้ามาเหมือนมันมีแรงเหนี่ยวนำอะค่ะ แล้วก็เราได้เหมือนกับเซตเป้าหมายตรงนี้มา แล้วก็มันมีเหตุการณ์ที่เฮ้ยทำไมมีคอร์สดีๆของ ในเรื่องของ สถาบันหรือว่าที่ทำงานนะคะมีให้สมัครเรียนในเรื่องของภาษาอังกฤษแล้วก็นอกจากนี้เราก็ได้แบบว่าฝึกต่อเนื่องทั้งในลักษณะของ องค์ความรู้หรือว่าในเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษกับครอบครัวกับลูกนะคะของสามีซึ่งกำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่เนี่ยคือทุกอย่างมันก็ขับเคลื่อนไปด้วยกันเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนท้ายแล้วกันนะคะว่า ในเรื่องของภาษาอังกฤษเนี่ยเดียจะ สามารถที่จะสอบ IELTS ได้สักเท่าไหร่นะคะซึ่งตรงนี้คือมันก็เป็นบันไดในอนาคตนั่นนะคะที่จะต้องใช้ในเรื่องของการเรียนปริญญาเอกซึ่งตอนนี้ก็มองไว้นะคะแต่ก็ยังไม่ได้ฟันธงว่าจะเรียนเมื่อไหร่นะคะทีนี้มันก็ต้องเตรียมนะคะสำหรับในเรื่องของการพูดการคุย speaking listening อะไรมันได้แล้วแต่ว่าในเรื่องของการ ที่แบบจะ test ออกมา ให้เป็นคะแนนนะคะสำหรับคะแนนที่เป็น standard เช่นในเรื่องของ TOEFL หรือ IELTS ตรงนี้ก็ยังไม่เคยสอบก็เอาใจช่วยกันด้วยนะคะนี่คืออย่างที่3เนาะอย่างที่4ก็คือในเรื่องของการพัฒนานะคะด้านมิติจิตวิญญาณนะฟังดูแบบว่าเป็นเรื่องที่ดูทางการเนาะจิตวิญญาณก็คือในเรื่องของการแบบ เคารพ คุณค่าเนาะศักดิ์ศรีของความเป็นตัวเองนะคะแล้วก็แบบ กล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าที่จะแบบแสดงความคิดเห็น ในสิ่งที่ถูกต้องของตัวเองมากขึ้นในอดีตค่ะอดีตที่ผ่านมาหมายถึง1ปี2ปีที่ผ่านมาบางทีคือ เราก็แบบค่อนข้างจะเป็นนิสัยแบบเกรงใจคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะงั้นบางทีสิ่งที่เราคิดสิ่งที่ อยู่ในความรู้สึกหรือการตัดสินใจของเราบางทีมันก็ไม่เต็มร้อยเกินไปเสมอไปในเรื่องของการที่จะตัดสินใจต่างๆทำให้แบบบางทีเราก็รู้สึก ผิดกับตัวเองค่ะแล้วก็เดี๋ยวก็เลยตั้งเป้าหมายว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วนะปี 2565 เนี่ยเราต้องคิดยังไงเราก็ต้องนำเสนอออกไปอย่างนั้นนะคะผลจะเป็นยังไงก็ว่ากันอีกทีซึ่งตรงนี้ก็จะต้องเป็นในเรื่องของการพัฒนาทักษะในเรื่องของการสื่อสารที่เป็นแบบทางบวกแล้วก็เพื่อให้แบบเกิดแบบ win-win situation เนาะอันนี้ก็เป็นส่วนที่อยากจะ พัฒนานะคะเรื่องต่อไปก็คือในเรื่องของการ ฝึก ให้เก่งขึ้นเนาะในเรื่องของสายงานนะคะสายงานก็คืองานสอนเพื่อที่จะเก่งขึ้นเพื่ออะไรก็เพื่อที่จะแบบว่าสามารถถ่ายทอดความรู้ให้คนในระดับที่หลากหลายมากขึ้นอย่างในเรื่องของ การสอนอย่างเงี้ยค่ะก็ สอนในหลายหลักสูตรมากขึ้นเนาะก็ได้ประสบการณ์ได้มุมมองแล้วก็ได้แบบโคงานจอยงานกับหลายๆคนหลายๆทีมงานในหลายๆลักษณะของคนที่มี background ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างที่จะสนุกสนานมากเลยตรงนี้ก็คือใช้ต่อยอดเพื่อที่จะพัฒนาทักษะการสอนของตัวเองให้ดีขึ้นซึ่งต่อไปก็คือ อาจจะยังสอนในมหาลัยเหมือนเดิมหรือว่าอาจจะเป็นการสอนในรูปแบบอื่นก็เป็นไปได้อะนะคะซึ่ง เป้าหมายจริงๆก็คือต้องการที่จะแบบ แบ่งปันความรู้หรือว่าถ่ายทอดในสิ่งที่เรารู้ไปเพื่อที่ให้คนอื่นได้รู้ในมุมกว้างมากขึ้นนะคะซึ่ง อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็น สิ่งหลักของเราในอนาคตก็ได้นะคะค่ะโดยสรุปแล้วนะคะในเรื่องของการ ทบทวนในช่วง4เดือนที่ผ่านมาจนมาถึงสงกรานต์ตอนนี้นะคะก็ คิดว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมากมายเลยค่ะนะคะแล้วก็คิดว่าใน8เดือนข้างหน้านี้ที่จะถึงเนี้ยนะคะก็คิดว่าอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆอีกมากมายนะคะที่ทั้งที่เราวางแผนไว้แล้วก็ทั้งที่ สิ่งที่ดลบันดาลให้เกิดนะคะซึ่งในปีนี้ก็ เป็น เรียกว่าอะไรอะความเชื่อทางจักรราศีเนาะในเรื่องของราศีของเราอะนะคะก็ค่อนข้างที่จะเฮงแล้วก็ปังซึ่งงานเราก็เยอะแบบนั้นจริงๆอะนะคะโอเคค่ะก็ยังไงก็ฝาก เพื่อนๆเนาะลองทบทวนตัวเองดูแล้วกันนะคะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาของเราเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ตอบทบทวนว่ามีตรงไหนที่เราจะพัฒนามันดีให้ดีขึ้นได้บ้างเพื่อที่พอถึงปลายปี 2565 เนี่ยค่ะเราก็จะได้สมความปรารถนาอย่างที่เราตั้งเป้าหมายในแต่ละปีนะคะเพื่อไม่ให้เกิด เพียงเขาเรียกอะไรอะความคิดแล้วก็ลมปากเพียงแค่บางช่วงนะคะก็เดี๋ยวเองก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะก่อนที่จะปิดไลฟ์นี้ไปเดี๋ยวจะให้ดูวิวสวยๆนะคะของทะเลนิดหนึ่งนะคะเอามาฝากเพื่อนๆเนาะ โอเคค่ะ นี่เลย ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงนะคะ โอเค โอเคยังไงขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชมแล้วก็เข้ามารับฟังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย